มันมันเปรี้ยวๆต้องเขียวเสวย เออเฉียงไปทางนี้จริงด้วย สระไม่ได้ลึกมากค่ะสระไม่ได้ลึกมาก นู่นไงชมพู่ยังอยู่ เดี๋ยวกินให้ดู ยังไม่เสร็จพี่บุ๋มยังอีกเยอะอยู่ เฮ้ย ใส่ทีละอันสองอัน ใส่ทีละอันสองอัน สวัสดีเก้าร้อยคนนะคะ ฝากเคาะจอเคาะใจด้วยอะดูเงาไปก่อน แรงเงา แรงใดเสมอด้วยแรงเงาไม่มี นี่ บานใหญ่มาก บานใหญ่มากกระเบื้อง กระเบื้องใหญ่มาก อุ้ยหนักนะเนี่ยอุ้ยหนัก หนักมาก แต่กระเบื้องก็ต้องระวังแตกเหมือนกันนะ น่ากลัวเหมือนกัน นี่ปูมาแล้ว ติดละ แต่อันนี้ต่ำไปนิดนึง เกือบดิฉันเกือบหัวดิฉันเกือบชนกันอันนี้ตรงนี้ ปูหมดแล้ว เขาไม่ให้เหยียบแล้วเขาปูหมดแล้ว เขาปูหมดแล้วปูพื้นหมดแล้วเขาไม่ให้เหยียบแล้ว ปูไว้หมดแล้ว พอเขารู้ว่าเราเดินเหยียบ เขาก็เลยปูซะ น่าอยู่มากขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้าหนุนมาแล้วเห็นไหม ดิฉันอยู่ไหนนางก็อยู่นั่นแหละแม่ ไม่ตื่น พาขึ้นไปดูข้างบน เฮิบเฮิบขอบคุณพี่ลุง ขอบคุณพี่ลุงฤดีค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วใกล้แล้ว นี่มีมีไอ้นี่แล้วเห็นไหม บานใหญ่ๆตึ๊บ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  เนี่ย อะไรกันนะ อะไรกันเอ่ย เออเอาไป หาปุ๋ยหาเปย ไป หาปุ๋ยหาเปย หาปุ๋ยหาไปละ เนี่ยติดละ ติดละเห็นไหม สวยนะ ถูกใจ เปิดได้หมดเลยสี่ด้านประตูดิฉันอะ ประตูบ้านดิฉันเปิดได้หมดเลยสี่ด้าน ตื่นเช้ามาก็มาอย่างนี้ก่อนจิบกับจิบกาแฟก่อนนั่งจิบกาแฟก่อน นั่งจิบกาแฟก่อน มานั่งจิบกาแฟก่อน นี่ พอติดหน้าต่างติดอะไรแล้วก็ดูดีนะดูสบายตาดี ดูสบายตาสบายใจ ไม่วุ่นวายกับใครดี ใช่ โอ้นี่ปูละปูกระเบื้องห้องน้ำละ กระเบื้อง เออปูเร็วเหมือนกันนี่หว่า ดูจากเริ่มเริ่มใช่ไหม <laughs> มีคนบอกว่าดูจากเริ่มเริ่ม ยังไม่ได้ขัด หน้าต่างเยอะมากบ้านดิฉันอะ โอ้โห หน้าต่างเยอะมาก ยังเหลือม่านน่ะม่านก็ ม่านก็ประมาณมีนาม่านม่าน เหลือม่านค่ะม่านเมื่อนยังไม่เสร็จเลยคุณพี่เอ้ยจะรีบอยู่ไปไหน ม่านเมื่อนยังไม่ทันเสร็จเลย ตอนนี้ช่างกำลังจะเท เริ่มจะเทเตรียมเตรียมทำกำแพงไปพร้อมๆกัน อันนี้ห้องอาบน้ำค่ะสามารถอาบน้ำแบบ มีอ่างตรงนี้อ่างจากุชี่มีอ่างจากุชี่เวลาอาบน้ำแล้วก็แบบ มองออกไปข้างนอก <laughs> พูดเล่นมันต้องมีมูลี่ มันมีมูลี่ <laughs> นี่ดูดิดูหน้าต่างห้องน้ำสิเอออาบน้ำอาบน้ำแบบใดให้ดูแบบ อาบน้ำแบบใดให้ดูแบบ ลมโกกดีมากเลยลมเย็นเย็นทุกคน บ้านดิฉันลมเย็นมาก ไปละไอ้จอยจอยเดินไปละ ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ก็คือรอให้ติดอลูมิเนียมให้ครบหมดทุกอัน ติดกระจกให้ครบหมดทุกอันซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำช้านะวันนี้เขาเริ่มจากข้างบนข้างบนติดหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย ข้างบนติดหมดแล้ว เริ่มจากข้างบน เริ่มจากข้างบน ข้างบนเสร็จก็ ลงไปข้างล่าง แต่ตรงนี้มีม่านหมดนะคะตรงนี้ติดม่านหมด อะไร ยาง ยาง ไม่ได้ยินละ ยางยาง ยังไม่ได้ให้ ทำไมบ้านเรามันไม่ไปอย่างนี้ล่ะ
แม่บอกว่าดีหมดแต่จะจะ ทำมือทำไม้อีก
ฮะ ทำไมมันไปอย่างนี้ ทำไมไม่ไปอย่างนี้
เธอก็เนาะ แม่ก็ทวงแล้ว ทวงแล้วแต่คนของเธอเขาก็ว่า จับตามรั้วเอารั้วก็รั้วไป
ทำไมไม่เอารั้วทำไมไม่เอาไม่เอาถนนเนี่ย <laughs> พูดไปงั้นแหละทุกคน มันทำเสร็จแล้วมันไม่สามารถขยขยับเขยื้อนได้แล้ว นี่ นี่นี่ แล้วกระจกอันเล็ก น่าจะยังไม่ได้ตัด แล้วกระจกอันเล็ก หน้าต่างสีสวยไหม ระเบียงมีอะไรเพิ่มไหมต้องมีสิคะ ต้องมีสิไม่มีได้ไงล่ะต้องมีกระจกนิรภัยค่ะ มีกระจกนิรภัยยังไม่ได้ติด แบบนี้ไม่ได้สิแบบนี้อันตราย บ้าเหรอใครก็จะมีระเบียงระเบียงสูงขนาดนี้ เดี๋ยวก็ตกหัวทิ่มพอดีตายพอดีก็ต้องมีระเบียงค่ะ กระจกนิรภัยสูงกับนี่เอวนี่ แบบมาตรฐานค่ะยังไม่ได้มาติด แล้วมีกระจกนิรภัย ติดรอบหมด ถ้ามีกระจก แต่น่าจะไม่ค่อยได้ดิฉันจะเดี๋ยวดิฉันจะซื้อกระถางแบบกระถางแบบสวยๆอ่ะกระถางแบบดิฉันเคยเห็นร้านหนึ่งอ่ะ ใต้หลังคาติดฉนวนกันความร้อนไหมคะ ใต้หลังคาอะดูติดไหม อ่ะให้ดูติดเปล่า อะดูเองติดหรือเปล่า ติดไหม นั่นน่ะติดเปล่า ติดเปล่า เห็นไหม เห็นเปล่า เอส ซี จี นะ ฉนวนกันความร้อน ของ เอส ซี จี นะจ๊ะ แต่ไม่ติดก็ไม่ร้อนนะบ้านดิฉันน่ะถึงไม่ติดก็ไม่ร้อน เย็น เย็นเย็น ถึงไม่ติดก็ไม่ร้อนหรอก นู่นคุณแม่ เนี่ยพอเริ่มพอใบยางมันเริ่มเขียวแล้วกระรอกมันก็เริ่มกลับมาอีกละ เสียงกระรอก พอไม่มีต้นยางไม่มีใบยางมันก็ไม่อยู่นะกระรอกนะมันก็ฉลาดนะ มันก็ฉลาดนะ มันรู้นะ สวยจัง สงบค่ะสงบร่มเย็น วิวดีหมดเลยเห็นไหมเนี่ยวิวนู้นก็เห็นสระน้ำเห็นปะ วิวนู้นก็เห็นสระน้ำนู่นมองออกไปก็เห็นสระน้ำเห็นปะ เนี่ยเราต้องขุดให้ให้สระเราใสแบบเขาอะ เดี๋ยวจะต้องขุดขุดลึกลงไปอีก เนาะวิวดีทุกห้องเลยทุกคน วิวดีทุกห้องเลย วิวดีทุกห้องเลยก็มันหน้าต่างมันเยอะอะ หน้าต่างมันเยอะดูดิวิวมีแต่ธรรมชาติหมดเลยเขียวสะอาดตา เขียวสะอาดตา วาจาสะอาดใจ น่าอยู่ ห้องนอนสองห้องค่ะ มีห้องนอนสองห้อง ห้องโถง ห้องโถงกลางสองห้อง ห้องรับแขกหนึ่งห้องห้องทำงานหนึ่งห้อง ห้องน้ำสี่ห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง เจ้า มีคำว่าเจ้าด้วยเจ้า นะเจ้า ติดกระจกละ ติดกระจกละ ช่วยกรองแสงได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ติดแล้ว บรรยากาศคล้ายไปศูนย์ปฏิบัติธรรมเอ้าเธอต้องสร้างบ้านให้มันเป็นคล้ายๆคล้ายๆที่ปฏิบัติธรรมมันจะได้สบายใจ เข้าใจเปล่าบ้านน่ะทำให้มันน่าอยู่ให้มันแบบ ให้มันแบบวิวสวยอะไรสวยให้มัน support จิตใจเราความรู้สึกเรามันจะไม่ได้เครียดจนเป็นบ้า บางคนน่ะอยู่บ้านก็ แบบ ทำงานมาเหนื่อยแล้วกลับบ้านยังมาเหนื่อยอีกมันไม่สามารถเป็นที่รองรับความสุขได้มันไม่เรียกบ้านนะ บ้านนอกจากเป็นพื้นที่ safe zone แล้วมันต้องให้ความสุขทางใจได้ด้วย นี่กบมาแล้วนี่กบมาแล้ว กบมาแล้ว อันนี้ที่ต่อที่ต่อมาเนี่ยนี่นี่ข้างหลังก็ต่ออีกนะ ข้างหลังบ้านเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้จะมุงหลังคาหมด เอาไว้นั่งเล่นเอาไว้นั่งเล่นไว้ทำอะไรข้างหลังนี้ โซนซักล้างโซนอะไรก็ว่าไป ตากผ้าตากผ่อน อยู่ตรงนี้ให้หมด ชอบเธอ เออข้างหลังงดงาม อากาศไม่ร้อนค่ะแดดร่มแล้ว ไม่ร้อนแล้วจ้าคุณพี่แดดร่มแล้วจ้า แดดร่มลมตกแล้วจ้าไม่มีความร้อนแล้ว มีแต่ความเย็นสบาย เนี่ยดู เขาต้องต่อนั่งร้านไปติดไอเนี่ยติดติดกระจกอะ แดดร่มลมตกแล้วจ้า นี่ไงชมพู่ ชมพูรุ่นสุดท้าย ชมพู่รุ่นสุดท้ายจ้ะ เดี๋ยวจะกินให้ดู เก็บกินให้ดูได้เลยมันมีอันที่กินได้ อู้ลูกใหญ่อะนี่สองลูกนี้ก็กินได้ เดี๋ยวกินให้ดู เดี๋ยวกินให้ดู ไปทำได้นะ อยากปลูกบ้านอ่ะเอา reference บ้านแพรรี่ไปทำได้นะ ไม่ห่วงนะคะโอ้อันนี้ลูกเล็ก อันนี้อันนี้หล่นละอันนี้หลุดละ นี่ลูกนี้ดีกว่า ฮึบ นี่ลูกนี้ เนี่ยเก็บไว้มันก็ อันนี้มันก็อันนี้หมดร่วงหมด รดน้ำไม่ถึงร่วงหมด นี่ นี่เห็นปะ ชมพู ชมพู่บ้านสวน โอ้อันนี้หนอนเจาะ อันนี้หนอนเจาะ อันนี้หนอนเจาะ กินไม่ได้ หนอนเจาะหนอนเจาะเธอหนอนเจาะค่ะทุกคนอันนี้ดีกว่าลองดูนี้สิ ว้าย อันนี้หนอนเจาะ เนี่ยบอกแล้วเอาไว้นานหนอนมันเจาะ แป๊บนึงนะ อันนี้หนอนเจาะ สรุปเจาะหมด อันนี้หนอนเจาะ <laughs> สรุปไม่ได้กินค่ะหนอนเจาะหมด ดูซิจะได้กินสักลูกไหม พอแล้ว อืม อันนี้หนอนไม่เจาะ พอแล้ว ใช่ค่ะต้องเจาะ ใช่ค่ะทำรั้วก่อน เพราะว่าที่บ้านเรา มันเป็นที่ที่ มันเป็นที่ต่ำมันถมดินเยอะ มันต้องทำกำแพงกันดิน ไม่งั้นมันสร้างอะไรไม่ได้ มันก็เลยต้องสร้างรั้วก่อนบ้านดิฉันอะ เข้าใจไหม อันนี้หน่อไม่เจาะ
ดูดูดู ไหนว่าหมดยัง
ห่วงหนอนเจาะด้วยบางอันกินไปละ
เออมันมีหนอนนะ แต่หวานนะอันนั้นเลย มองแบบลูกใหญ่ๆนั่นน่ะหวาน โหหลวงหมดเลย เนี่ยมันมาตีมดเนี่ย อย่างนี้หลวงเก่งแล้ว เออ
<laughs> ชมพู่จากต้นค่ะ อันนี้ไม่มีหนอนหวานด้วย
อืมหวานดี เดี๋ยวปีหน้าบำรุงไหม <laughs> ออกก็เดี๋ยว เดี๋ยวพออีก
หวาน อร่อย
มันหวาน มันยังมาตอนทองจริงที่ต้นนี้
ชมพู่ ที่สวนหลังบ้านจ้า เราเติมแตกกันนึงละแตกใบอ่อน พอใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันละ
อืมต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็ได้งาม นี่ เห็นไหมไม่แต่ย้ายอีกนี่
สวัสดีครับลุงกูแก่กูดูแก่กว่าพ่อมึงขนาดนั้นเลยเหรอ กูดูแก่กว่าพ่อมึงขนาดนั้นเหรอพ่อมึงมีมึงตอนเท่าไหร่เนี่ย สิบขวบมีมึงแล้ววะ สภาพกูนี่ดูแก่กว่าพ่อมึงเนาะน่าเหลือเชื่อ
อืมมีแต่หนอนเนี่ย หนอนกินหมดเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้ให้ตามาฉีดอันนี้ละ หัวข้อมอร่อย อันไหนได้กินก็กินอันไหนไม่ได้กินก็ช่างมัน